เรือนทุกยาเพ็ญชาที ถ้าเลิงคติชาไทยทวีมิชัยชโย
เข้าใจนะครับ ทีนี้ พ่อครูก็จะได้สั่งการบ้านนักเรียน หน้า 25 เจอหรือยังครับ
เสร็จแล้วค่ะ
สำหรับชั่วโมงนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู เราใช้ส่วนด้านล่างนะมันคือไม่เกี่ยวนะ ตัดมันออกไปเลยก็คือเนี่ยเขาบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ตัดเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์
หง
กับ
หงจ๋า
มีอะไร
เรามีอะไรให้ช่วย
ว่า
การบ้านที่ครูสั่งเราไม่เข้าใจเลย
แล้วจะให้เราช่วยอะไรล่ะ
ทำให้หน่อยเราให้20
ได้สิแค่นี้เพื่อนกัน
ขอบใจนะ
ไม่เป็นไร
ปัทวริน
10 บาทครับ
โอเคครับ10 บาท ธนกฤษ
ไม่ออมครับ
พัชระชินอ่อน10 บาทครับ วันนี้คุณครูอยากให้พวกเราเอามาทำบนกระดาน คนละ1 ข้อ ข้อที่1นะครับคุณอภิสิทธิ์ ออกมาครับ ข้อที่2คุณณัชชาเชิญครับ ข้อที่3คุณธนกฤษเชิญครับ ข้อที่4คุณสิริชัย
พ่อครูครับผมทำโจทย์ไม่ได้ครับ
ทำข้อที่3ไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าไปก่อน คุณธันวลัยออกมาแก้โจทย์ข้อที่3แทนเพื่อนครับ ทีนี้นักเรียนตรวจคำตอบครับข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ถูกทุกข้อไหมครับ อ้าวต่อไปก็ขึ้นเนื้อหาบทต่อไปครับ วันนี้มีการบ้านครับหน้า29ให้พวกเราไปทำมาให้เรียบร้อย แล้วก็ส่ง ในวันพรุ่งนี้นะครับ รับทราบ
หง เหมือนเดิมนะ
ได้ แต่รอบนี้ต้องมาดูด้วยกันนะ เดี๋ยวจะเฉลย
ได้
ไม่ได้เหมือนรอบที่แล้ว มา งั้นมาเริ่มกันเลย เปิดไปหน้า29ที่ว่าครูสั่งงานอะ เป็นไงซีทำได้ไหม
ทำได้ทำได้
อ้าวทุกคนเสร็จกันยัง
แล้ว
โอเค
คุณธนกฤษออกมาเฉลยให้เพื่อนดูครับ
ครับ
ตอบ15ตัน เอาตรวจคำตอบครับถูกไหมครับ อ้าว15ตัน อ้าวปรบมือให้เพื่อนหน่อย วันนี้คุณครูจะได้แจกบัญชีเงินออมทรัพย์ของพวกเราที่พวกเราได้ออมทรัพย์ตั้งแต่วันที่1จนถึงวันนี้วันสุดท้ายของเดือนเพื่อที่ให้พวกเราได้เอาไปให้ผู้ปกครองดูนะครับคุณครูเรียกชื่อของใครให้เดินมารับที่โต๊ะคุณครูทีละคนนะครับ เข้าใจนะครับ
ขออนุญาตเข้าห้องครับ
ครับเข้ามาครับลูก
ผมมีเรื่องอยากจะถามครับ
ถามเรื่องอะไรครับ
เรื่องเงินออมครับ ผมไม่ได้ออม ทำไมมียอดเงินออมครับ
อ๋อ เรื่องเงินออมใช่ไหม เดี๋ยวพ่อครูจะเล่าให้ฟังครับ พอดีเพื่อนเรานะมาหาครูและเล่าให้ครูฟังว่าเธอน่ะ จ้างเพื่อนทำการบ้าน ครูเลยให้คำปรึกษาเพื่อนไปว่า ให้เพื่อนทำทีว่ารับจ้างเธอทำการบ้าน แต่ให้เพื่อนสอนการบ้านเธอ ส่วนเงินให้เอามาออมให้เธอ เธอจะได้เข้าใจเนื้อหาที่คุณครูสอน และจะได้มีเงินออมเหมือนกับเพื่อนด้วย เข้าใจหรือยังครับ
เข้าใจแล้วครับ ขอบคุณครับ
ครับ
หง
ว่าไง
เรารู้เรื่องทั้งหมดแล้วนะ
เรื่องอะไรหรอ
เรื่องที่เธอสอนการบ้านเรา แล้วยังเอาเงินไปออมให้เราอีก ขอบใจนะ
อุ้ยไม่เป็นไรแค่นี้เพื่อนกัน ปะกลับบ้านกัน